สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Wee am i วันนี้ผมจะมาสาธิตการเปลี่ยนลูกปืนถ้วยคอจักรยานนะครับ ถ้าหากว่าจักรยานของใครเนี่ยเวลาขี่ไปรู้สึกว่าคอมันโยกหรือว่าเลี้ยวแล้วฝืดๆนะครับ การเปลี่ยนลูกปืนถ้วยคอช่วยได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไขน็อตด้านข้างสองตัวนะครับ ให้หลวมนะครับ โดยการสลับกันไขนะครับ หลังจากนั้นก็ไขน็อตตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้ไขแล้วก็ถอดออกมาเลยนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว แล้วก็เก็บ ยึดไว้กับตัว รถก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตะเกียบล่างออกมาครับ นี่ครับออกมาแล้วอย่างง่ายดาย ด้านล่างก็จะมีลูกปืนอยู่พวงหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กับด้านบน ก็จะเป็นลูกปืนไซส์เดียวกัน อันนี้เป็นตัว เว้นระยะนะครับ เราก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ฝาครอบลูกปืนนะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นลูกปืนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มีโอกาสที่ เวลาเราขี่ลุยน้ำลุย โคลนนะครับ มันจะมีเศษดินเศษ ทรายนะครับ กระเด็นขึ้นมากับน้ำนะครับ มาติดอยู่ตาม คอรถนะครับ ก็ทำความสะอาดทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนตรงตะเกียบล่างก็เช่นกันนะครับ ใช้ทิชชู่เช็ดนะครับ หรือไม่ก็ผ้าชุบ น้ำมันเบนซินนะครับ หรือไม่ก็โซนิกนะครับ เช็ดจนสะอาดมั่นใจว่าทั้งสามจุดไม่มีเศษฝุ่นเศษทรายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมลูกปืนนะครับ ก่อนจะใส่ก็ทาจาระบีให้ทั่วนะครับ ฝั่งด้านบนนี้เรียกว่าถ้วยคอด้านบนนะครับ เราก็อัดจาระบีเข้าไปในถ้วยคอนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ลูกปืนก็จะมีสองฝั่งนะครับ คือฝั่งเรียบและก็ฝั่งที่ไม่เรียบนะครับ เวลาใส่เนี่ยเราก็จะวาง ฝั่งที่ เรียบนะครับ ออกด้านนอกเสมอนะครับ นี่ชโลมจระบีเพิ่มอีกนิดนะครับ แล้วก็วางลงไปครับให้ด้านเรียบอยู่ด้านนอกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบนะครับ กลับเข้าไป โดยก็ต้องชโลมจระบีเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถ้วยคอด้านล่างนะครับ เราก็ใส่จระบีเข้าไปในถ้วยคอเช่นกันนะครับ จระบีจะช่วยยืดอายุการใช้งานของลูกปืนนะครับ แล้วก็ทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยมันไม่มีอาการฝืดครับ แล้วก็ป้องกันเวลาน้ำหยดเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับ น้ำก็จะ ไม่ขังอยู่ใน บริเวณลูกปืนนะครับ ทีนี้เราก็มาชโลมจระบีที่ลูกปืนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ด้านเรียบกับด้านไม่เรียบนะครับ คือถ้าใส่ผิดเนี่ยลูกปืนอาจจะพังได้นะครับ จำไว้นะครับว่า เราต้องหันด้านเรียบออกนอกเสมอนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะติดอยู่กับจระบีนะครับ ไม่หล่นลงมา จากนั้นเราก็ ใส่ตะเกียบล่างเข้าไปนะครับ นะครับ แล้วก็เช็คดูให้เข้าที่นะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวรถนะครับ ก็ ลองยกดูอีกทีหนึ่งให้ ทุกส่วนเข้าที่นะครับ ไม่โยก หน้ายกหลังนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มไขตัวน็อตด้านบนนะครับ เข้ากลับเข้าไปนะครับ ไขน็อตด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาขาหนีบล้อไว้นะครับ แล้วก็เช็คดู ตรงหัวรถนะครับ ว่าให้ เป็นระนาบเดียวกับล้อนะครับ แล้วเราก็ ขันน็อตสองตัวตรงคอนะครับ เข้านะครับ สลับกันไขเหมือนเดิมนะครับ ไขตัวบนแล้วก็ตัวล่างสลับกันไปนะครับ จะทำให้เข้าได้ดีกว่าการไขทีละตัวนะครับ ถ้าไขทีละตัวอีกตัวหนึ่งจะฝืดนะครับ ไม่เข้า ระหว่างนี้เราก็ตรวจเช็คล้อกับ หัวรถไปด้วยนะครับว่าตรงหรือเปล่านะครับ สำหรับถ้าเกิดว่ายังไม่ตรงนะครับ เราก็ไขออกแล้วก็ปรับให้ตรงแล้วก็ไขกลับเข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเข้าที่แล้ว ให้ลองใช้ ขาหนีบล้อแล้วก็ มือจับที่แฮนด์นะครับ แล้วก็โยกไปโยกมา ถ้าเข้าที่หัวรถกับล้อเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้ายังไม่เข้าที่ก็คือหัวรถกับล้อเนี่ยมันจะไปคนละทางนะครับ เราก็กลับมาไขให้มัน แน่นให้เข้าที่นะครับ ก็ปรับไปจน ได้ ระดับนะครับ ความฝืด แล้วก็ ทิศทางของหัวรถกับล้อนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ การ ใส่ ลูกปืนถ้วยคอนะครับ แล้วก็ เซตหน้ารถนะครับ ให้ตรงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Wee am i ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ